อ่าเช้าแบบนี้เขามาแต่งหน้าด้วยแบรนด์ลานาจ้ะก่อนออกบ้านอยู่บ้านกับจ้าเขาใส่สองสามตัวนี้จ้ะของลานาก่อนอื่นก็ลงเซรั่มมันนี่ลงไปแล้วจ้ะเซรั่มลงข้ามสิวฝ้ากระจุดด่างดำลบเลือนริ้วรอยบนใบหน้าเฮ็ดให้หน้าบ่แห้งทาแป้งติดง่ายจ้ะเอามาลงกันแดด ใส่เบอร์ศูนย์สองกันแดดผสมรองพื้นไข่มุกดำตัวนี้ปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีเยี่ยมมากๆเลยจ้ะ กันแดด บ่ใส่หลายจ้ะบ่เหนียวเหนอะหนาเกลี่ยง่ายเลยจ้ะเกลี่ยให้มัน เกลี่ยง่ายมากๆจ้ะบ่เหนียวเหนอะหนะบ่หนักหนานำเลยจ้ะ แต่งหน้าบ่ใส่เวลาโดนจ้ะของลานา นี่จ้ะเซ็ตไปฝั่งหนึ่งแล้วจ้ะนี่ นี่จ้ะ เบิ่งได้เลยจ้ะแตกต่างมากๆเลยจ้ะของลานากันแดดสามสิบ พี เอ บวกๆจ้ะ ลงอีกไฟ แป้งพับแป้งพับคุมมันกันน้ำกันเหงื่อสามสิบห้า พี เอ บวกๆเลยจ้ะ บ่เป็นคราบบ่ดอกบ่คราบบ่มันบ่เยิ้มเลยจ้ะ โดนน้ำโดนเหงื่อแห้งฉ่ำแห้งแล้วจ้ะ แป้งพับผสมกันแดดนำจ้ะนี่กันแดดดีมากๆเลยจ้ะ นี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิมาลองกับน้ำไปเบิ่ง นี่จ้ะบ่เป็นคราบจ้ะบ่ดอกบ่คราบบ่มันบ่เยิ้มบ่มีคราบบ่คราบเลยจ้ะเหงื่อไหลจังซ้ำไหลก็บ่เป็นคราบเลยจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะบ่มีออกจ้ะ เบิ่งได้เลยจ้ะ จ้ะแห้งรูปแห้งเงาจ้ะจ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เลย เป๊ะเวอร์จ้ะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อทั้งวันนะคะ